อยากกินแล้วเอานี้ไปลวกดีกว่า เย้ เห็นไหมคะ สวยไหมคะ ผักค่ะผัก ของพ่อค่ะ นี่เอาไป จิ้ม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  ออกมาทั้งหมด ทั้งยวงเลย นี่ โอ้อีซี่ ลวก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 ค่ะลวกลวก เอาแบบดอกๆเนี่ยนี่ อ่อนๆเลยค่ะ เดี๋ยวมันก็จะออกมาใหม่เรื่อยๆเลยค่ะ เห็นไหมสวยไหม สวยไหมคะ นี่ นี่ เราก็จะเก็บไปกิน อร่อยแน่นอนโอ้โหถ้ามีน้ำพริกกะปิเนี่ยจะอร่อยมากเลยนะคะเนี่ย โออีซี่ โออีซี่ เด็ดเข้าไปเด็ดเข้าไป เนี่ย สวย อันนู้นยังไม่ค่อยออกเท่าไหร่ค่ะกินอันนี้ก่อนนะ กินอันนี้ก่อนนะ เขาให้เด็ดไม่ให้เด็ดไม่รู้แต่เราจะเด็ดแล้ว เราอยากกินมาก จะลวกกิน โอ้ยสวยมากเลยค่ะตรงนี้ขอถ่ายนะ นี่ โอเคค่ะ อยากกินสดๆจังเลยเห็นไหม สวยมาก พระอาทิตย์ ตรงไหนเอ่ยอยู่ตรงนู้นค่ะลับๆขอบฟ้า วันนี้พ่อปลูกอะไรไม่รู้ค่ะ เก็บแค่นี้ก่อนเนาะ โอ้ยซีโอ้ยซี นี่ยอดอะไรขอเก็บหน่อยดิ อ้วนจังเลย อ้วนก็โดนเก็บนี่ อันนี้มันดอกด้วยเก็บดีกว่า โอเค ได้เยอะเลย ตรงนู้นผักกาดนะคะกระหล่ำค่ะกระหล่ำไม่ใช่ผักกาดเนี่ยวันนี้ นี่ จะเอาไป ลวกนะ ลวกใส่มายองเนสหรือว่า อืมจะไปออมหรือว่าจะไปจอ แบบทางเหนือก็ไม่รู้นะคะไปก่อนนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคนยิงเราดูมีซับยาอะไรมาเทมาทุกวันทุกวันฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกริ่ง Nongjung ไหม